สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับช่องวาสนานำโชคเนาะค่ะ มื้อนี้ก็สิไปเบิ่งน้ำทิพย์เนาะค่ะเนาะสิลงไปเบิ่งน้ำทิพย์
ค่ะ พี่น้องจะพาไป เบิ่งน้ำ
เอาตามสายฟ้าไปเลยพี่น้องเบิ่งเพิ่นย่าง
ทิพย์
ก็มีเหล็กไหลขนาดด้วยนะ
แม่นบ่
อืม
อีหยังนั่นเพิ่นเฮ็ดหยังหั่น เพิ่นเอาหยัง โอ้น้ำ ว่าต้องไปตรงเอาจังซั่นบ่
อืม
เอาคือบ่เอาอันนั้นมานำแน่วะ ขวดเถิด เฮาสิเอาไปจั่งใด ถึงแล้วนะคะ น้ำทิพย์
นี่น่าเดี๋ยวต้นตลอดเลยนะ
บ่อน้ำทิพย์นะครับเนาะน้ำบ่บกแก่ๆเลยบ่ครับ
ครับบ่ผมยังเสียเลย ไปนี่ต่อไปตะกี้มัน คนมาหลายหลายเลยเนี่ย
นั่นบ่ค่ะ
ครับ อันนี้เอาน้ำมาลูกหัวลูกลำด้วยความเตือทางเข้าแหละ
ค่ะ
ไม่ได้ใส่ค่ะนี่ครับ
ผมมาจากกรุงเทพครับ
โอ้มาจากกรุงเทพเลยเนาะ อันนี้เพิ่นคณะมาจากกรุงเทพเนาะค่ะเบิ่งตาเสือบเพิ่นก็มาเป็นสุดสายมูสายพญานาคเนาะค่ะ แต่ว่าอยู่นี่เพิ่นว่ามีถ้ำ
ลูกหัวอธิษฐานจิตลูกหัวลูกหยัง
พญานาคมุจลินเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ
เราไม่รู้ว่าไป
องค์มุจลินเนาะ
ตามอันนั้นที่เขาปรารถนาแหละ
ค่ะ
มาใส่นอนเนี่ย
อยู่แถวนี้แหละค่ะ
แถวนี้หรือพวกผู้ใหญ่คือ
หูจักอยู่ตัวเด็ก
บ่ได้มีโอกาส
<laughs>
ตะกี้แปลนเหมือนได้มื้อนี่คนนี่มาหลายขนาด
ค่ะ ค่ะ
วันนี้มันติดโควิดติดอย่างเงี้ยเลยไปละมา2 ปีนี่ มา นึกว่าจะกลับแล้ว
เราจะไปเบิ่ง
เดี๋ยวข้าไปตักน้ำ
ตัก น้ำทิพย์เนาะค่ะเนาะ
หมดสกาวก็ไม่วาสนากัน
เอาให้สายฟ้า สายฟ้าไปตักมา สิบอด เอาดีๆเด้อเดินสกาวเด้อ
อย่าลืมนะ
ลื่นนี้ว่าอยากจะเว้าน้ำนะ
หัวแตก
เหล็กไหลขนาดเลย นี่ไงจะมีเหล็กไหลขนาดเลย
น้ำเนาะค่ะ
ขาวเลย
อยู่ที่เขาหนึ่งนี่
เป็นคลิปนะครับ
เขาเอื่นยังก่อน
ที่ตัดที่นี่
บ่อน้ำทิพย์นะครับ บ่อน้ำเมืองลับแลครับผม
น้
บ่เคยบกจะเกียร์ว่าแต่ว่าใส่หนาเลย
เดี๋ยวจะปล่อยคลิปเดือดสกาวอยู่สามคู่ มึงค่ะท่านผู้ชม กินบอก
บ่เลย
ล้างมือ
คนให้ล้างมือล้างหน้าช่วยหน้า
เดี๋ยวไปเที่ยวอะไรปะนั่น อ๋อ
ทานเอา
โอ้ย
เอาเรื่อยๆ
แต่ว่า
เรื่อย
โอ้สาธุ
ผู้แก่เพิ่นว่าป่วยกับเศร้าดิ
มา
ท่านเฮาเสียเฮานี่
ลำลำได้ด้วย
มันเด้อ
มันมามันมางวดนี้เฮา
เอา
ทีมงาน100นะคะเนาะ
ยืน
มันสีเข้มๆอยู่เด้
กินให้อยู่ดีมีแห้งเด้อปูเด้อ บอดน้ำทิพย์ โอ้ยน้ำไหม เย็น เพื่อกินคือทรงมีพลังค่ะ
ลองกันนะ
ได้ หวานอยู่ไหม
เอาครับผม
สาธุสุขๆมันๆนะคะเนาะเป็นมือสันวันดีเนาะค่ะ วันดี ค่ะ ขอให้ ชีวิต การงานรุ่งเรื่องเจริญเจริญทาง FC วาสนาเดือนสกาวสายฟ้า ก็ ติดตามผลงานของ ทีมงาน100นะคะ เป็นหยังเหตุผลว่าเป็นหยังคือเป็นทีมงาน100พี่น้องนี่
ผมเป็นหนึ่งครับ
ค่ะสายฟ้าเป็นหนึ่งเพิ่นบอกเพิ่นเป็นหนึ่งเพิ่นล่ะ เนี่ย สกาวกับศูนย์เพิ่นว่าวาสนากับศูนย์พี่น้องเพิ่นก็เลยเป็นว่าทีมงาน100 นะคะ
ว่า ความมันก็คือยังผิด
มันบ่ถือเนาะแต่ว่ามันกับเขาอยู่นั่นเนาะค่ะทีมงาน100โอ้ยพี่น้องเอ้ย เป็นบุญเป็นนั่นที่เฮาได้มานะคะเนาะ แต่อย่าลืมเนาะค่ะ หวยเดือนสกาวเนาะพี่น้องเพิ่นก็อันนั้นแล้ว ฮือ
คือเสียงโด่งดังเด้อปูเด้อ
ค่ะ
ขึ้นก่อนไหมคะเพราะพวกป้าป้าเดินช้า
ค่ะ
ขึ้นก่อนได้นะ
ก็คือเป็น คือลมมีทุกหม่อง แต่ว่าใบไม้อยู่หม่องเดียว
จอด
นะคะ เดี๋ยววาสนากับเดือนสกาวก็จะ กลับแล้วนะคะเนาะ
ยัตถาคะ โตมหิสัทธัสสะ กุระสุ ตัสสะทัสสนียังอาสาหะ ละหะคุณนะมิหัง อิทะภาลานาสิ ยังอิสิปะตะเน วิคทาเยตะ ทาคะเตนะ ปัจจวัคคียานัง ภิกขุนัง อนุตตรังธัมมจักกัง ปะทะมังปะวัต เตตวา จตาริ อริยสัจเจ จานิ ปกาเส
สิตานิ
สาธุโนภันเต อิเมหิสักกาเลหิอภิปูชยามิสวากขาตัสสะนะมามิไมหังคี คาคะระตังหิตายะสุขายะ
คำแรกข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ
ข้าพเจ้าได้
ข้าพระพุทธเจ้าได้จาริกตามรอย
พระบาท
ศาสดา
มาถึงแล้ว
ขอถวาย
อภิวาทธรรม
เม
เมฆ
สถูปนี้
อันเป็นสังเวชนียสถาน
ที่
ที่กุลบุตรผู้มีศรัทธาควรทัศนา ควรเห็น
อัน
อันเป็นสถานที่ พระตถาคตเจ้าได้ยังพระธรรมจักร อันยอดเยี่ยมให้เป็นไปทรงประกาศอริยสัจสี่
เป็น
เป็นครั้งแรกแก่
พระ
ภิกษุปัญจวัคคีย์ที่ป่า อิสิปตน มัคคทา
ทายวัน
แขวงเมืองพาราณสีนี้ ในวันอาสาฬหปุณ
มี ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพเจ้าพุทธเจ้า
ขอบูชาโดยยิ่งด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ และขอนอบน้อม ระลึกถึงพระธรรมที่ทรงแสดงไว้แล้วขอการบูชาสักการะในครั้งนี้ จงเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพระพุทธเจ้า
ตลอด
กาลนานเทอญ
สาธุเด้อ บรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้านะ
เบิ่งบ่เบิ่งใกล้ๆบ่
เอาไปถ่ายให้ FC ดูด้วยนะ เอาไปใส่ลูกใส่ฟ้าด้วยมันคืออะไร
เดี๋ยวถ่ายคลิปว่าปีเดือนสกาวก็จะ เขียนหวยให้เนาะค่ะเนาะ
เนียนหล่อเลยพ่อคนแล้วเพิ่งไปเขียนว่าหันนี่นี่
บ่ได้
รูปนี้ที่
แม่เพิ่นเขียนไว้ ผล
บ่เป็นตัวหนังสือบ่นี่
เขียนใส่รูปง่ายเลยนะ
เอาถ่ายคลิปแม่เดือนเพิ่นก็จะเขียนหวยให้เนาะ
วันที่16 พฤศจิกา 2565
นมัสการะบูชา
เดือน
พระ
สกาวเนาะบ่อยากกระดาษขึ้นมาแต่ว่าแบบนี้ ที่ซื้อไว้แล้วเด้มื้อนี้ ตัวละ200,000 บาท มี18 17กับ
27
27เน้นไป18ตัวเดียวงวดนี้
นี่
เหรียญปู เพราะว่ามือหันไป ที่อันนั้นมา เรียกปู่ไปที่ วัดเทวิสถาราม มือเพิ่นล่ำบวง เมื่อที่เพิ่นถวายนะ
บุญกฐิน
บุญกฐิน เพิ่นเชิญปู่มา ไปเห็นเลขเหลียบตาไปเห็นเลขตัวนี้พอดี
ค่ะ
คิดว่าน่าจะมาตัวนี้นะ
18เนาะค่ะ
เลขวิ่งเนาะเอาวิ่งไปนำ วิ่ง7 งวดนี้ วิ่ง7กับ1ตัวจี สมัยละเอาท้ายใกล้ๆ วิ่ง7กับ1
เอาครับผม ลุ้นไปต้องกัน ตามคนดวงเฮงเหมือนเดิมเดือนสกาว มี18นะครับ17กับ27นะครับเน้นไปที่18ครับวิ่งกับมี7กับ1นะครับผม เอาครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีครับ
เอาไปซื้อไว้ก่อน
หาลอตเตอรี่จับจองไว้เดี๋ยวมันจะอันสีดัง
เอาไปซื้อไว้ก่อน เดี๋ยวใกล้ๆมือ สีมาสรุปตัวเลขให้
อีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะ
ว่า มีจะครูจะได้เห็นว่าเดือนสกาวซื้อตัวใดนำ
อ๋อครับผมสำหรับคลิปนี้สายฟ้าพารวยกับขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สายฟ้าพารวยอีก2ทางนึงนะครับผม
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ขอลาแบบเป็นทางการนะครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ